ขอบคุณนะครับ ตามใจปรารถนาหม่อมถนัดแดกนะครับ สั่งหมูหันมาสามตัว แถมมาอีกสี่ตัวครับ ไม่ใช่หมูนะ เป็นหมานะครับ แต่สุดท้ายแล้วคือเขาหยอกเป็นหมูจริง เพราะเราไปกินแล้วอร่อยนะครับ ติดใจกล้าพูดเลยว่าเป็นหมูหันที่ว่ากินมาทั้งประเทศแล้วทำไมต้องมาจบที่ตามใจปรารถนาด้วย
มาดูหมูหันกันเพราะว่า represent เลยตามใจปรารถนาวันนี้ทุกคนต้องได้กินนะครับ เคยไปกินที่ร้านตามใจปรารถนามาครับแล้วก็วันนี้พ่อเท่งสั่งโดยตรงเลยว่าอยากกินหมูหันของพี่หม่อม
อ่า
ของพี่เสกก็เลยติดต่อไปก็เลยพี่เสกก็เลยแบบจัดมาให้เลยชุดใหญ่วันนี้ก็
โอ้โห
มาที่ถึงนครนายกเลย
จัดอย่างนี้ฟรีใช่ไหมครับ
<laughs> จัดมาให้ด้วยแล้วก็แถมมาให้หลายตัวด้วย
นี่นะอ้าวมาซูมเข้ามาครับดูโอ้นี่ครับ
อ่ามาดูเลยครับโอ้ แม่ครั้งที่แล้วแม่ไม่ได้ลองกิน
อ่าเป็นไงฮะน้องมาลา
ให้ลองกินหน่อยครั้งที่แล้วแม่ไม่ได้ไปด้วย
ซีอิ๊วดำแล้วมีนี่ครับแล้วก็ซีฟู้ด และนี่และนี่ครับอันนี้มาเป็นเครื่องเคียง
อร่อยจริง อันนี้ก็คือเอาไว้ล้างปากแบบว่ากันเลี่ยน
อ๋ออืมเป็นไงฮะน้องมาลา
อร่อยจริงอ่ะลองเลยครับพ่อลองเลยแม่ลองเลย
อ่า อร่อยมากครับ
เอาแบบว่าชัดๆเลยว่ากินที่ร้านกินที่นี่คนเขาบอกว่าบางทีมันจะเหมือนกันหรือเปล่าเอามาทำแต่ว่าทำที่นี่ก็ทำใหม่เหมือนกันไงพ่อลองดูเลยว่ากรอบแบบกรุบหรือเปล่าแบบว่าเหมือนอ่าฟังเสียงหน่อย
อืมอือหืออร่อย
อร่อยไหม
กรอบ
เหมือนเดิมเหมือนที่ร้านไหมที่พ่อเพราะอ่ะถามว่าทำไมพ่อต้อง
อืม
request มาเลยว่าทำไมต้องเป็นร้านหม่อมว่าทำไมถึงอยากกิน
อร่อยนะ
อร่อยไหมวันนั้นกินแล้วถูกปากเดี๋ยวลองเลย
อร่อยอืม
อืม อร่อยจริงฝรั่งยังบอกเลยถ้ากินตรงแก้มใช่ไหม
อร่อยเหมือนที่ร้านอ่ะ เหมือนเป๊ะเลย
เหมือนเป๊ะเลยก็เพราะฉะนั้นอันนี้คือจากปากพ่อเลยนะอ่ะใครอยากไปลองก็ไปลองเลยได้ที่ร้านหรือไม่ก็สั่งอย่างน้อยห้าตัวโทรสั่งเลยหมูหัน ตามใจปรารถนาเขามา Delivery ทั่วไทยตอนนี้ผมอยู่นครนายกยังมา
ขอบคุณครอบครัวพี่เท่งเถิดเทิงด้วยนะครับ ที่ไว้ใจและเชื่อใจหมูหันตามใจปรารถนานะครับ แล้วก็ใครที่สนใจที่จะเอารสหมูหันของเราไปจัดงานจัดเลี้ยงแบบนี้ได้เลยนะครับ วันเกิดงานแต่งงานบุญงานอะไรก็แล้วแต่เราออกงานได้หมดเลยนะครับ ต่างจังหวัดไปย่างหันตรงตรงหน้างานเลยกินกันใหม่ๆเลยอย่างนี้นะครับ ขอบคุณพี่เท่งอีกครั้งนะครับ แล้วก็น้องโง่เฮงแล้วก็ครอบครัวนะครับ ครอบครัวพี่เท่งขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็น้องเจ้าของวันเกิดนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคตต่อไปนะครับ สวัสดีครับ